อยู่กับเอธาน โตขึ้นอยากเป็นดาราหรือนักฟุตบอล
นักฟุตบอล100%ครับไม่มีไม่ต้องถามนะครับ
อยากเป็นนักบอลเลยอ่ะมีไอดอลเป็นใครไหมเป็นใครไหมตำแหน่งประตู
บุฟฟอน
ชาวฟุตบอลเราคือลูกครึ่งไทยอิตาลี อายุ11 ขวบ ถามหน่อยตอนไปฝึกโรม่านี่คือไปฝึกอะฝึกฟุตบอลเป็นฝึกแบบไหน
ใช่ฝึกแบบประมาณ1 อาทิตย์ผมไปฝึกกับพวกแบบลงสนามลงโค้ชอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่แบบแต่มันไม่ใช่แบบ training center จริงเหมือนที่ผมไปซ้อมกับฟิออครับ
อ๋อแต่ฟิออเนี่ยไป training จริง
ไป training center จริงครับซ้อมอาทิตย์หนึ่งตรงนั้นครับ
อ๋อ แล้วทำไมถึงเลือกเล่นประตู
สนุกดี
สนุกดีอ่ะเอ้ยคนชมนะคนชมชอบการสั่งการนะ
จริงเหรอ
อ้าวก็ดูคลิปไงพี่ลงไป อยากเป็นนักฟุตบอลยืนยันเพราะหลายคนบอกหล่อหล่อไปเป็นดาราดีกว่า แต่นักบอลนะโอเคนี่น้องอีธานผมอยากเป็นนักบอลประตูมีบุฟฟอนเป็นไอดอล